แชทมายืมเงินทางไลน์ทางเฟซถึงเวลาทวงแล้วไม่จ่ายสัญญาก็ไม่ได้ทำ แล้วจะฟ้องได้หรือเปล่าวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับทนายเบิร์ตในช่องกฎหมายใกล้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างหลังจากที่เราเนี่ยคุยกันเรื่องรถยนต์กันมาหลายคลิปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถูกยึดแล้วทำยังไงจะได้คืนมาหรือว่าถูกฟ้องเรียกคืนรถนะครับจะต้องไปศาลเนี่ยจะมีวิธีการเจรจากับทางลิสซิ่งหรือทนายโจทก์ยังไงเนี่ยสำหรับคนที่สนใจหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถกลับไปดูได้ในช่องกฎหมายใกล้ตัวนะครับ การยืมเงินนะครับถ้าเราได้ทำสัญญาเงินกู้มีหลักฐานการโอนต่างๆเนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหมครับหากผิดนัดต่างๆนานาเราก็สามารถที่จะไปฟ้องต่อศาลได้สำหรับหลายคนนะครับในสมัยนี้ก็คือไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้ แต่ยืมเงินกันทางไลน์ทางเฟซโอนเงินนะครับเนื่องจากเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ ปัญหามันเกิดตอนที่เวลาเรายืมเงินกันเนี่ยนะครับเราก็เป็นเพื่อนรักกันเนาะ แต่พอเวลาถึงกำหนดชำระหนี้ถึงเวลาทวงเงินแล้ว <laughs> เราก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันละตอนนี้ถึงเวลาไม่คืนเราได้ทำสัญญากันเหรอหรือว่าอยากได้ก็ให้ไปฟ้องเอานะครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องนี้นะครับว่าการยืมเงินไม่มีสัญญาเงินกู้หรือการยืมเงินทางไลน์ทางเฟซเนี่ยสามารถฟ้องได้หรือเปล่านะครับ เอาอย่างนี้นะครับผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าตามกฎหมายแล้วนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่ายืมเงินนะครับกู้ยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างเดียวไม่สาแก่ใจ ต้องมีลายมือชื่อของผู้กู้ด้วยนะครับ แต่การยืมเงินทางไลน์ทางเฟซเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือและไม่ได้มีลายมือชื่อที่เซ็นลงไปในสัญญาเนี่ยเราจะไปฟ้องร้องเขาได้ยังไงนะครับในส่วนนี้นะครับการคุยกันทางไลน์ทางเฟซเนี่ยเราก็ต้องไม่ลืมว่าเราคุยกันบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอ่านะครับกฎหมายที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์การคุยกันการยืมเงินกันบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งนะครับ และพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้บัญญัติว่าในกรณีที่กฎหมายบัญญัติว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับการทำธุรกรรมบนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถือว่าเป็น หลักฐานเป็นหนังสือได้เหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกกรณีนะครับเพราะพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้กำหนดไว้ว่าข้อความหรือเอกสารที่ได้ทำกันบน อิเล็กทรอนิกส์หรือบนอินเทอร์เน็ตนะครับต้องเป็นข้อความที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่ายังไงคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าเวลาเราแชทกันทางไลน์เนี่ยมันมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งก็คือยกเลิกข้อความถ้าเราคุยกันแล้วนะครับแล้วต่อมาเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งยกเลิกข้อความข้อความมันจะหายไปตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วยังไงเราถึงจะ ทำให้เป็นข้อมูลหรือเอกสารที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเราเรียกนำกลับมาใช้ก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือการแคปหน้าจอนั่นเองเมื่อเราคุยกันขอยืมเงินกันแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับเอาให้ไวเลยนะ <laughs> อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นลอยนวลไปเพราะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยข้อความมัน มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งยกเลิกข้อความเนี่ย อ่าเป็นเรื่องนะครับ และการลงลายมือชื่อล่ะเขาจะลงลายมือชื่อได้ยังไงพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์บอกว่า ถ้าเราระบุตัวตนของเขาได้ว่าเฟซชื่อนี้คือนายคนนี้นายกนายขอนายสมชายนางสาวสมหญิงนะครับ ปัญหาก็คือว่าคนเราเนี่ยบางคนเนี่ยใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยเป็นชื่อเฟซใช่ไหมแต่หลายคนเนี่ยไม่ได้ใช้โอ้บางคนใช้รูปเป็นรูปรถเป็นรูปดาราเกาหลีชื่ออะไรล่ะฮะนักร้องในดวงใจต่างๆนานาเพราะพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์กำหนดไว้ว่าถ้าเราระบุตัวตน account ของเขาได้ก็เท่ากับว่าเขาได้ลงลายมือชื่อในธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นนะครับทีนี้เราก็จะมาคุยกันว่าแชทยังไงมีหลักฐานเพียงพอแล้วที่จะฟ้องร้องกันได้นะครับข้อหนึ่งก็คือต้องมีการพูดคุยกันเรื่องการยืมเงินอ่ะครับเฮ้ยเพื่อนเรายืมเงินหมื่นหนึ่งไม่ใช่ตัวเองค่าซักผ้า สองพัน ค่าห้อง สี่พัน อันนี้เป็นการให้โดยเสน่หาไม่ใช่การยืมเงินนะครับเราต้องมีการคุยกันเรื่องการยืมเงินจริงๆนะครับ สองต้องมีการคุยกันถึงชื่อนามสกุลจริงและเป็นชื่อที่ตรงกับบัญชีที่เราโอนเงินให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสกรีนลูกหนี้หรือว่าคนที่มายืมเงินเราได้ชั้นหนึ่งว่าเขายินยอมที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงเราและให้บัญชีที่ตรงกับชื่อเขาหรือเปล่าเพราะถ้าเขาไม่ยอมบอกชื่อหรือว่าให้นามอ่าให้บัญชีคนอื่นเนี่ยเอาละเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยไว้ละ <laughs> มาเบี้ยวหรือมาชักดาบเราแน่นอนจริงไหมครับอ่าได้ไปสองข้อแล้วนะสาม การโอนเงินต้องโอนเงินเข้าบัญชีของเขานะครับแต่ถ้าหากเขาบอกว่าบัญชีมีปัญหาให้โอนเข้าชื่อของบัญชีนี้เราก็ต้องพูดคุยกันต่อไปด้วยว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของใครชื่ออะไรทำไมถึงต้องโอนเข้าบัญชีนี้ที่จริงเธอนามสกุลนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นคนยืมฉันนะอ่าเราต้องพูดคุยต่อไปให้ชัดเจนนะครับในกรณีที่ ชื่อบัญชีไม่ได้เป็นชื่อเขาอ่าบางทีมันอาจจะมีความจำเป็นจริงๆก็ได้แต่ว่าผมว่าน้อยมากที่จะมีปัญหาในเรื่องนี้นอกจากตั้งใจมาโกงกันจริงไหม สี่ เมื่อเราโอนเงินไปแล้วก็อย่าลืมส่งสลิปหรือว่าหลักฐานการโอนเงินเนี่ยให้เขาด้วยนะครับว่าโอเคเพื่อนเราโอนแล้วนะอันนี้อย่าลืมนะครับเพราะว่าการกู้ยืมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเนี่ยจะสำเร็จได้ก็ด้วยการได้รับเงินที่กู้ยืมแล้วนะครับไม่ว่ารับเงินจากมือโอนเงินหรือว่ามีหลักฐานการรับเงินมีหลักฐานการโอนเราอย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราโอนเงินเสร็จแล้วส่งสลิปหรือหลักฐานการเงินให้เขาด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อห้าสำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แคปหน้าจอไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในวันข้างหน้าได้นะครับและอย่าลืมนะครับว่าการคุยกันการแชทกันบนอินเทอร์เน็ตถือเป็นธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์การพูดคุยอีกประเภทหนึ่งที่เป็นธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันก็คือการยกหนี้ให้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีฎีกาแล้วนะครับว่าการพูดคุยกันว่าฉันยกหนี้ให้เธอไม่ต้องผ่อนแล้วถือว่าทำบุญถือเป็นการยกหนี้ให้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคุยกันไม่ว่าจะด้วยอารมณ์โมโหโกรธหรือการประชดประชันเนี่ยระมัดระวังคำพูดในส่วนนี้ด้วยนะครับเวลาที่เราแชทไปเรียบร้อยแล้วเอาไปเถอะทำบุญกันแล้วกัน สุดท้ายศาลฎีกาพิพากษาว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นการยกหนี้ให้นะครับฉะนั้นขอเตือนไว้อีกนิดนึงว่านอกจากเราจะนำมาเป็นพยานหลักฐานในการฟ้องได้แล้วเราก็อาจจะมีพยานหลักฐานในการยกหนี้ให้ด้วยการพูดคุยกันทางอินเทอร์เน็ตการพูดคุยกันทางแชทต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ อีกข้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแบบนี้ เราจะแจ้งความได้หรือเปล่าการขอยืมเงินกันการกู้ยืมเงินกันเป็นคดีแพ่งนะครับแจ้งความให้ดำเนินคดีไม่ได้ไม่เหมือนกับการลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายการหมิ่นประมาทอันนี้เป็นคดีอาญาสามารถแจ้งความให้ดำเนินคดีได้เนาะ และสุดท้ายนี้ก็ขอเตือนภัยนะครับว่าบางครั้งมีคนแปลกหน้านะครับซึ่งเราไม่รู้จักเลยทักแชทไลน์ เฟสบุ๊ค มาขอยืมเงินอันนี้ก็อย่าไป หลงเชื่อง่ายๆนะครับเพราะว่ายิ่งช่วงนี้เงินทองหายากยังไงก็อยากให้ระมัดระวังในข้อนี้ด้วยถึงแม้ว่าข้อนี้เป็นการหลอกลวงเพื่อจะได้เงินเราไปแต่สุดท้ายเมื่อเราไปแจ้งความเนี่ยการระบุตัวตน Account ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงไหมครับเหมือนที่ผมบอกในเบื้องต้นขณะที่เป็นคนที่เรารู้จักเนี่ยก็ยังพิสูจน์ยากเลยนะครับต้องมีการแชทต่างๆนานาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยพูดชื่อนามสกุลจริงออกมาแล้วภาษาอะไรกับคนอื่นใช่ไหมครับที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ยมาขอยืมเงินเราแล้วเราโอนเงินไปสุดท้ายไม่ได้คืนนะครับ เอาละครับเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่าการแชทไลน์ เฟสบุ๊ค ที่เราจะดำเนินคดีฟ้องร้องกันได้เนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง มีการพูดคุยกันเรื่องกู้ยืม สอง มีการระบุชื่อจริงนามสกุลจริง สาม มีการโอนเงินกันจริง สี่ ส่งหลักฐานการโอนเงินให้กับอีกฝั่งหนึ่งด้วย ห้า อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะได้เป็นธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกกลับมาใช้แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการยืมเงินทางเฟซทางไลน์นะครับที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ในชั้นศาลนะครับและถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆความรู้ดีๆทางด้านกฎหมายกับช่องกฎหมายใกล้ตัวกับผมทนายเบิร์ตแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ